ตราบฟ้ามีตะวัน อี พี ห้า เก้า ไม่สนถูกผิดบุกเข้าหา หมาก ถึงห้องนอนความสัมพันธ์ระหว่างอาทิตย์กับวันฟ้าใหม่ใกล้ถึงจุดแตกหักในละคร ตราบฟ้ามีตะวัน หลังจากวันฟ้าใหม่บุกไปหาอาทิตย์ เพื่อทวงสัญญาการแต่งงานถึงมหาวิทยาลัยแถมก่อเหตุทำให้อาทิตย์อับอายแทบแทรกแผ่นดิน ไร้แสงตะวัน เกิดเรื่องใหญ่คนงานทั้งหมดท้องร่วงเข้าโรงพยาบาลป้าทองคำพิมพ์แขกับดวงรุ้งราวันตกเป็นผู้ต้องสงสัย อาทิตย์หมากปรินกลุ้มใจเรื่องสัญญาแต่งงานยิ่งแป้งวันฟ้าใหม่ เก้าสุภัสราแสดงออกความเป็นเจ้าของระรานคนไปทั่ว ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนใกล้ถึงจุดแตกหักอาทิตย์กินเหล้าเมากลับมาไร่วันฟ้าใหม่ ไม่สนผิดถูกบุกไปปล้ำอาทิตย์ถึงห้องนอน ครองประทีปดุกพานุเดชกับทัพทิมแหม่มจินตรากลับมาเจอทั้งสองคนเสื้อผ้าหลุดหลุยกอดรัดกันอยู่บนเตียงเหตุการณ์ที่เห็นทำให้ทุกคนคิดเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจาก ทัพทิมที่เชื่อใจลูกชายครองประทีปประกาศกร้าว จะจัดงานแต่งเดือนหน้าอาทิตย์โกรธจัดขับรถออกจากบ้านแต่เกิดอุบัติเหตุ ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ติดตามชมได้ในละครตราบฟ้ามีตะวันคืนวันอังคารที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา ยี่สิบ ยี่สิบ นาฬิกาช่อง สาม กด สามสิบสาม